สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายวิไลสิพาดองปูเด้อค่ะ ดองปู เฮ็ดปูดองแบบสมัยแต่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดค่ะ อันดับแรกเราได้ปูมาแล้วก็สิมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มาน็อกด้วยน้ำแข็งค่ะ นี่น็อกด้วยน้ำแข็ง ไขมันมันก็สิได้อยู่จับกันเป็นก้อนอยู่ในตู้ น็อกน้ำแข็งอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ อันนี้เราก็เฮ็ดไปครบ 2 ชั่วโมงแล้ว เราก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ปูนี่ ปูที่เห็นนี่กิโลหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้เขาขายกิโลละ 100 เขาบอกว่ามันขุดยาก เขาก็เลยขายแพงขึ้นอีก แต่ก่อนขาย 80 ค่ะ นี่เราสิเอามา มันสะเด็ดน้ำซะก่อน นี่ค่ะ ขึ้นหมดเลย การดองนี่เราสิดองสุก บ่ได้มีคิดนำการกินดิบ กินเชื้อโรคเข้าไป กินเชื้อต่างๆ เข้าไป มันสิเฮ็ดให้เราท้องเสีย นี่เราสิเอาปูที่เราแช่น้ำแข็งไว้แล้ว น็อกน้ำแข็งไว้แล้วค่ะ สิเฮ็ดหมดถึงกิโลเลยค่ะ เพราะว่ามักแฮง เราสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือน 2 เดือนพุ้นล่ะค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดสุกแล้ว เฮ็ดแบบโบราณ แบบอีพ่ออีแม่พาเฮ็ดเลย อยู่บ้านนอกก็สินึ่งข้าวจ้ำกับดองปู ปูดองนี่แซ่บหลาย เพราะว่าเฮ็ดแบบสุกซั้นซะ นี่ค่ะ นี่เราสิทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำจักหน่อยค่ะ น้ำมันออก นี่ค่ะ น้ำมันก็สิไหลออก น้ำที่มันค้างอยู่ไหลออก เสร็จแล้วเราก็จะปูใส่ในขวดที่เราสิดอง ขวดนี่ก็ล้างน้ำร้อนเลยเด้อค่ะ ลวกน้ำร้อนแล้วเรียบร้อย จ้ำข้าวเหนียวนึ่งแฮงคัก อันนี้เราสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ปูตัวนี้สิเป็นตัวแม่ค่ะ เป็นตัวแม่ เพิ่นให้สังเกตดูท้องมันนี่ นี่คือตัวแม่ ส่วนมากสิเป็นปูตัวแม่ค่ะ ที่เขาได้มาให้ หาตัวผู้บ่เห็น เออ นี่ตัวผู้ได้แล้วค่ะ นี่ตัวผู้มันสิต่างกัน มันสิมีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างตัวแม่กับตัวผู้ สังเกตให้ดีค่ะ นี่ตัวแม่เนาะค่ะ นี่ตัวผู้ ผู้กับแม่เขาก็ดองหมด แซ่บหมด ดองไว้ถ้ากินปีใหม่ ลูกหลานมาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทย ทำงานมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ กินปูดองนี่ละ หลานก็มักแท้ๆ มาสิใส่ส้มตำใส่หยังก็บ่ต้องคิดเลยค่ะ ใส่ส้มตำก็อร่อย กินเลยก็ได้ แล้ว เสร็จแล้วเราก็สิใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป 250 แต่มันบ่ท่วมปู เราก็หามาใส่อีก แล้วก็ใส่น้ำปลาดีเลยค่ะ มาเฮ็ดกินเองแซ่บๆ ปรุงซะก่อนก็ได้ ปลานี่ก็สิซอยให้นัวให้แซ่บกับน้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนี่ก็เป็นน้ำปลา เขาก็สิใส่เท่าๆ น้ำกระเทียมดองเลยค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองไปอีกค่ะ มาถึงเลย นี่ เราสิแช่ไว้ 2 คืนค่ะ เป็นขั้นตอนที่ว่าเราล้างปูสะอาดแล้วใส่ลงในขวดโหล แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำปลา อย่างดีอย่างแซ่บ ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ ดองไว้ 2 คืน นึ่ง เอาปูนี่ไปนึ่ง หากมื้ออื่นเราก็สิเขย่ากลับด้านขึ้นมา นี่ค่ะ แล้วขั้นตอนแรก รออีก ครบอีก 2 มื้อ มื้อนี้วันแลงวันศุกร์ วันเสาร์ แลงวันอาทิตย์ สิจัดการนึ่งค่ะ เมื่อเราแช่ปูดอง ไว้ครบ2 วัน 48 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะนำไปนึ่งค่ะ นึ่งในน้ำเดือดประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ทีนี้เมื่อสุกแล้วเราก็ จะแบ่งไว้เป็น2แบบ2อย่างค่ะ คือส่วนหนึ่งเราจะใส่ลงใน โหลในขวด แล้วก็เอาน้ำดอง ที่เราใช้แช่ไว้ก่อน ไปอุ่น ตั้งไฟ ก่อน พอมันร้อนนิดหนึ่งแล้วเราก็เอามา ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็แช่ปูไว้ กินนานๆและอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาแบบแห้งๆเลยค่ะ เอาไปกินได้เลยหรือเราจะ ใส่ถุงเข้าห้องฟิตไว้ก็ได้ ไปได้กินอีกครั้งนะคะ เราทำได้เรามาครบเวลาแล้วปูก็สุกเหลืองแล้ว หอมหอมกลิ่นน้ำปลาหอมกลิ่นปูนะคะ มันปูหอมมาก แล้วเราก็จะปิดไฟยกลงค่ะ แล้วก็จะแบ่งค่ะ